กับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพมื้อนี้บ่าวแอมเราตรงได้เดินทางมาติดตามตัวเลขกับตาอาคมครับท่านผู้ชม ตาอาคมนี่เพิ่นว่าเพิ่นฝันดีคักครับท่านผู้ชม เพิ่นฝันว่า ได้ไปต่อสู้กัน เกิดสงครามกัน คล้ายๆว่าไปต่อสู้หรือไปซกมวยนี่แหละครับท่านผู้ชม ไปซกมวยก็ได้เนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะอยู่อำเภอภูสิงห์เพิ่นว่าครับ ก็ซกชนะครับซกก็ไปก็ ชนะเบิดโอ้เก่งหลายเนาะครับตาอาคมนี่เนาะครับเนาะ ไปฟังเบิ่งตัวเลขของคุณตาอาคมครับว่าสิมีสองตัวหรือสามตัวเนาะครับเนาะงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้านี่ครับท่านผู้ชมเนาะ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับท่านผู้ชม มาแล้วครับมาแล้วครับสวัสดีครับคุณตาอาคมสวัสดีครับโอ้เนาะครับเนาะมาแล้วไปรับชมกันครับท่านผู้ชม ว่าสิเป็นเลขเด็ดเลขดีตัวไหนเนาะครับเนาะ ฝันว่าได้ไปเกิดสงครามต่อสู้นี่ครับ
สวัสดีครับ
กับสวัสดีครับตาอาคมสวัสดีคร
สวัส สวัสัดีครับ
บ โอ้ยสบายดีเนาะครับคุณตาเนาะ
สบายดีครับ
โอ้ยนำหาตัวยากแห้งครับท่านผู้ชมเนาะครับเนาะ
อืม
พอด
เอายากีทั้งย่างย่ายบางทั้งน้ำหายก็บ่เห็น
ครับโอ้ยคุณยายเพิ่นไปนำให้ครับท่านผู้ชมเพิ่นอยู่ทางข้างๆเนาะครับเนาะ
โอ้
เลขของตาอาคมนี่ มักจะออกน้ำก้นตลอดเนาะคุณตาอาคมเนาะ
เออโอ้
งวดก่อนๆก็หนึ่งเก้าหกก็สามตัวก็มาออกน้ำก้นสามตัว
เออ
แล้วก็ศูนย์เจ็ด ก็มาออกงวดนี่เจ็ดสิออกที่หลังอีกโอ้ยบ่ได้ตามไว้
ออกที่หลังอีก <laughs>
บาดนี้ให้เอางวดตรงๆนะครับตาอาคม เอางวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้านี่ ตาอาคมฝันหรือยังเนาะเว้าสู่ เอฟ ซี ฟังหน่อยครับตาอาคม อู้ครับกำลังสีหูสีตากำลังคิดเด้อครับท่านผู้ชมเนาะ กำลังใส่ความคิดครับฝันหรือยังตาอาคม
เมื่อคืนนี่ก็ไปต่อสู้ ชายแดนพุ่น
ไปต่อสู้ชายแดน
เออ
โอ้ เก่ง
บ้านอิหยังนะ ภูสิงห์
อำเภอภูสิงห์บ่ครับ
เอออำเภอภูสิงห์นั่นแหละ
ไปต่อสู้แนวใดครับ
ก็ไป
ไปแนวใด
มีแต่มัดมวยตัว
บ่ได้ใช้ปืนบ่
บ่ บ่มีใครมีปืน
<laughs> บ่โอ้
เงินก็บ่มีไปเลย
อืมไป
แต่กลับมาได้อีก
ครับไปต่อสู้ไปตีกันวันซะ
เออแต่ก่อนเออ
อืม
บ้านนี้ได้ได้บ้านหนึ่ง บ้านนี้เขาก็เข้า เป็นประเทศไทย
ครับ
บ้านนี้แผ่นดินก็ใหญ่
ครับ
แผ่นที่ใหญ่
ครับ
เออ
เข้าบ้านหนึ่งนี่แนวใดตาอาคม
ชนะ หมู่บ้านหนึ่ง
ชนะหมู่บ้านหนึ่ง
เออได้แล้ว
อืมไปตีกันน่ะนะ
ไปรบเออไปต่อยกันเลยแล้ว
โอ้ไปรบไปรบ อืม
บ่มีหมัดบ่มีน่วมมีหยังหรอกมีพันมือพันหยังหรอก มือซื่อๆต่อยกัน
<laughs> ซื้อๆต่อยกันเนาะ
<laughs> บัดนี้
มีแต่กำปั้นนี่หึ
คิดตั้งนานแต่ก่อนนั่น ผมทำสำเร็จอะไร
ครับ
ปั้นกันแท้แล้วก็ ให้ฝนตกนะได้กินน้ำ
ครับ
ก็ฝนตกอยู่นี่ปั้นกันแท้พากันปั่นเนาะ
อืม
ตกอยู่นี่ได้กินน้ำอีหลี
ครับ
เออ แต่ก่อน
อืม อืม
แต่เดี๋ยวนี้เมื่อยแล้วเป็นอดีตหมดแล้ว
อืมครับครับ
ตอนนี้เฒ่าแล้วเฒ่าแล้วอยู่
ครับครับ ตาคมครับอัน งวดวันที่หนึ่งกรกฎานี่ตาคมฝันว่าจั่งใดน้อเว้าสู่ฟังหน่อยครับ กำลังใช้ความคิดเด้อครับท่านผู้ชม
โอ้ คือ สิบอกไปด้นแถมันก็เคลื่อนไปพุ่นไปพี่หมดสิ
หึมันโดนบ่ บ่เป็นหยังครับ
มื้อนี้วันที่หยัง
มื้อนี้
วันที่
วันที่สิบเก้าครับ
ยี่สิบ
ยี่สิบบ่ครับวันที่ยี่สิบ
ยี่ยี่สิบบ่
อืมใกล้แล้วใกล้แล้วเหลืออีกอาทิตย์หนึ่ง
โอ้
ครับ อาทิตย์กว่าๆเนาะ ก็สิออกแล้วบ่เคลื่อนดอกตาอาคม <laughs> ตาอาคมเพิ่นย้านเลขเคลื่อนมันว่ามันโดนโพดเพิ่นว่า
แม่นอยู่
อาศัยความคิดเบิ่งครับว่าฝันจั่งใดน้อครับท่านผู้ชมเนาะ ก็สิบ่ปากหรอกครับ มีนกมีหยังมาเว้าสู่ฟังบ่ตัวเลขหรือจั่ง
มีแล้ว
ฮะ
มีเนมีนกตัว
มีนกบ่
มีนก
อืม กำลังคิดอยู่เด้อครับท่านผู้ชมตาอาคมเพิ่นกำลังคิดอยู่เนาะ
อืม คิดอีหลีตัว
นกเพิ่นมาเว้าว่าจั่งใดครับ
อย่าลืมเจ็ดสี่เด้อ
โอ้เจ็ดสี่เนาะ
เออเจ็ดสี่
ครับครับครับเจ็ดสี่เจ็ดสี่
เจ็ดสี่เจ็ดสองเจ็ดสามเนี่ยเจ็ด้
โอ ครับเจ็ดสี่เจ็ดสองเจ็ดสาม
บาท ห้าเจ็ด หรือ ห้าห้าเลขคู่นะอย่าไม่เป็นเลขคู่สองสองห้าห้า
อืม ครับครับ ครับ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 อืม
เออ
โอ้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 สองสองห้าห้าเลขคู่เนาะ
เออ
ตาอาคมเอามาแต่ไสครับนี่
ก็คำนวณในใจตัวเองเบิ่ง
โอ้เป็นคำนวณในใจตัวเองเป็นเลขเลขคำนวณของเจ้าของเองเนาะ
เออ
บ่มีอิหยังมาบอกบ่
บ่
บ่มี บ่มี
แล้วก็
ผีมีหยังมาบอกเนาะ
อืม
ครับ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  โอ้ครับ มีหยังเพิ่มเติมอีกบ่ตาอาคม
บ่มี
บ่มีเนาะ
หมดแล้ว
หมดแล้ว
เออ
ครับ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  โอ้ ก็เป็นชุดนี้งวดวันที่หนึ่งกรกฎาคม
อืม
พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเด้อครับท่านผู้ชมเนาะ
อืมอืมอืม
คันถามักของชุดตาอาคมกระจัดครับท่านผู้ชม นี่ล่ะ เพิ่นก็เป็นผู้ฟันแม่นอีกท่านฮะ
นี่ นี่ออกโทรทัศน์บ่นี่
ออกช่อง YouTube ครับบ่าวแอมเลาะทุ่ง
โอ้บอก
ครับ
บอก ของใจขาว
ครับผม
เออแค่นี้ก็พอแล้วเด้ออย่าไปออกโทรทัศน์เด้อ
<laughs> หัวกระจายครับเออ เออครับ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 โอ้บ่ได้ออกโทรทัศน์หรอกเนาะครับท่านผู้ชมเนาะเป็นช่อง YouTube ของบ่าวแอมเลาะทุ่งครับ
อืม
ก็ขอบพระคุณคุณตาอาคมหลายๆครับที่ให้ตัวเลขเด็ดๆบ่าวแอมเลาะทุ่งกับ
เออ
เอฟ ซี เนาะครับเนาะเอาไปเสี่ยงโชคลองเบิ่ง
เออ แม่นอยู่
งวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าสิมาถึงนี่ครับท่านผู้ชม
เออ
ให้มีโชคใหญ่กับตาอาคมเด้อครับท่านผู้ชมเนาะ
เออ
ครับขอบพระกราบขอบพระคุณครับตาอาคมสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับผม
สวัสดีสวัสดี
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เออ หมดแค่นี้ล่ะหมดแค่นี้เนาะ
ครับผมท่านผู้ชม นี่เด้อครับตัวเลขของตาอาคมครับท่านผู้ชม ตัวเลขของตาอาคมเนาะครับเนาะฝันว่าได้ไปอำเภอภูสิงห์ครับท่านผู้ชม แล้วก็มีนกมาบอกแล้วก็เป็นเลข คิดคำนวณในใจเพิ่นว่าครับท่านผู้ชมเนาะ ตาอาคมงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับท่านผู้ชมก็แคปหน้าจอไว้ครับบัดหามีโชคกับตาอาคมเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ เป็นตัวเลขเจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ดสี่ครับ คันถาไผมักเลขคู่นี่ก็สองสองห้าห้าเพิ่นว่า สองสองห้าห้าคันถาไผมักเลขเบิ้ลเลขเป๋าเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ คันถามักสองโตวนี่ก็ เจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ดสี่ก็สลับหน้าสลับหลังกันเนาะครับเนาะ กลับหน้ากลับหลังกันไว้ครับท่านผู้ชมนี่แหละครับ เพิ่นว่าเพิ่นฝันดีเนาะครับท่านผู้ชมเบาแอมมาตรงกับไปติดตามมาฝาก เอฟ ซี ครับท่านผู้ชมเนาะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เบาแอมเราตรงนำเด้อครับท่านผู้ชมเนาะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้เบาแอมเราตรงกับศิลาท่านผู้ชมไปก่อน เจอกันคลิปหน้าครับเจอกันคลิปหน้าให้มีโชคใหญ่ร่ำรวยเงินทองครับ สวัสดีครับเฮงๆรวยๆครับ